สาวกของนิสสันเตรียมตัวรอกระบะเจนใหม่ของนิสสันกับนาวาร่าที่ผลิตไทย ใช้แพลตฟอร์มร่วมกับไททันและยังใช้โรงงานร่วมกัน รวมไปถึง Frontier Pro PHEV อาจมาเสริมทัพในตลาด สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดตสำหรับสาวกของนิสสันนะกับกระบะเจเนเรชันใหม่อย่างนาวาร่านะที่จะเปิดตัวที่ออสเตรเลียนะในช่วงครึ่งปีหลังของ 2026 นะหลังจากก่อนหน้านี้เขามีการปล่อยภาพชุดกับรถที่จะเปิดตัวในภายในปี 2030 นะแล้วก็ยังมีภาพรถกระบะอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ในเงาดำแล้วก็ยังมีการเปิดเผยภาพนะ Official พร้อมกับนะบอกเป็นในๆว่าจะมีการประกาศหรือว่าเปิดตัวในปี 2027 ในช่วงต้นปี และที่ออสเตรเลียนะครับก็มีการอัปเดตนะเกี่ยวกับตัวรถว่าตอนนี้กำลังพัฒนาแล้วก็แปะจุดในส่วนที่ด้อยแล้วก็ทำให้มีรุ่นย่อยเพิ่มขึ้นรวมไปถึงราคา แล้วก็อยู่ที่ระหว่างการตัดสินใจว่าดีไซน์จะมีความแตกต่างไปจากไททันมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงการใช้โรงงานที่จะผลิตร่วมกับมิตซูบิชินั่นก็คือกระบะขนาด 1 ตันเจเนเรชันใหม่สำหรับตลาดเอเชียโอเชียเนีย ยังไม่รวมกระบะไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบนะในอนาคต และยังมีข่าวว่าจะมีการเสริมทัพในส่วนของกระบะ PHEV อย่างรุ่นที่มีการเปิดตัวที่ประเทศจีนอย่าง Frontier Pro PHEV Plug-in Hybrid มาเสริมทัพในตลาดอีก ส่วนที่ออสเตรเลียเขาก็มีข่าวว่าจะเปิดตัวรุ่น Frontier Pro PHEV นะที่มีการเปิดตัวก่อนหน้านี้ที่ประเทศจีน ก็จะขายที่ออสเตรเลียในช่วงต้นปี 2026 ส่วนที่ไทยก็มีโอกาสลุ้นนะว่ารุ่นนี้จะเข้าทำตลาด เพราะว่าที่ออสเตรเลียก็ใช้รถพวงมาลัยขวาเหมือนกับบ้านเรา Frontier PHEV รุ่นนี้นะคาดว่าจะมาเสริมทัพกับนาวาร่าส่วนนาวาร่าเจนใหม่นะสื่อออสเตรเลียหรือว่านาวานิสสันออสเตรเลียก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่า ตอนนี้ตัวรถกำลังมีการปรับในส่วนของจุดต่างๆนะให้เหมาะสมกับลูกค้าในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าที่อาเซียนของเรานะเป็นส่วนใหญ่รวมไปถึงที่ตลาดออสเตรเลีย แล้วก็รุ่นใหม่นะเขายังบอกว่าจะเป็นรถกระบะที่มีความสวยงามนะมีเทคโนโลยีเข้ามาร่วม แล้วก็ยังมีการออกแบบดีไซน์นะให้โดดเด่นนะแล้วก็แตกต่างไปจาก Mitsubishi Triton นะแต่สิ่งที่น่าจับตามองก็คือขุมพลัง แล้วก็ระบบส่งกำลังอย่างเกียร์จะเป็นเกียร์ของมิตซูหรือว่าของนิสสันอันนี้แฟนๆก็ต้องรอลุ้นนะครับ ในส่วนของคำแถลงการของรองประธานผู้จัดการของนิสสันออสเตรเลียที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อในออสเตรเลียว่า Navara ในเจเนเรชันถัดไปจะตอบสนองทุกความคาดหวังของตลาด แล้วก็ดีไซน์ภายนอกภายในจะสามารถทำให้สาวกโดนใจเป็นอย่างมาก และมันคือผลิตภัณฑ์ที่สำคัญสำหรับเรา เราต้องทำให้ดีที่สุด ไม่พลาดแม้แต่อย่างเดียวสำหรับคำแถลงการณ์แล้วก็ยังมีอีกมากมายในตลาดที่เขาจะต้องปรับปรุงเกี่ยวกับตัวรถ ดังนั้น การเปิดตัวรุ่นนี้อาจจะช้ากว่าที่กำหนด หรือว่าอาจจะทำให้หลายๆ คนต้องรอนานสักหน่อยแต่แน่นอนว่าตัวรถจะออกมาดีและมีความสวยงาม รวมไปถึงดีไซน์ต่างๆ จะโดนใจสาวกนิสสันอย่างแน่นอน นี่คือคำแถลงการณ์ของรองผู้จัดการนิสสันในออสเตรเลีย ในส่วนของการเปิดตัวรุ่นนี้นะเมื่อถูกถามถึงกับ Navara Generation ใหม่แน่นอนว่าที่เราเห็นในภาพ Official หรือว่าภาพที่เขาปล่อยออกมาเป็นรถกระบะที่อยู่ในเงามืด แล้วก็มีตัวเลขเขียนบอกว่า 2027 นั่นก็หมายความว่ารุ่นนี้นะจะเปิดตัวในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2026 แล้วก็พร้อมจำหน่ายในช่วงต้นปี 2027 คาดว่าจะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมของปี 2027 สาวกนะอาจจะคิดว่าอาจจะมาช้าหน่อยแต่แน่นอนว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นกระบะที่หลายคนเฝ้ารอคอยว่า Nissan Navara Gen ใหม่นะที่จะมาครบทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอก แล้วก็ภายในที่ถูกอัปเกรดแล้วยังมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่เขาจะอัดใส่ในรถรุ่นนี้อย่างแน่นอน แล้วก็ยังมีเครื่องยนต์นะที่หลายคนต้องรอลุ้นว่าจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับทาง Triton แล้วก็ช่วงล่างแน่นอนว่าน่าจะมีการปรับเซตให้แตกต่างกัน ก็ต้องรอดูว่าขุมพลังรุ่นใหม่ของ Navara จะยังเป็นของ Navara หรือจะเป็นของ Mitsubishi และสิ่งที่น่าจับตามองก็คือการออกแบบดีไซน์จะแก้ไขจุดด้อยได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นไปตามคำแถลงการหรือว่าที่ให้สัมภาษณ์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าจับตามองก็คือดีไซน์ของตัวรถภายนอกภายในจะมีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้โดดเด่นเมื่อวิ่งอยู่บนท้องถนน เครื่องยนต์รวมถึงระบบส่งกำลัง ระบบออปชันหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ จะมีมามากน้อยแค่ไหน จะสามารถดึงเทคโนโลยีของ Mitsubishi มาได้เยอะขนาดไหนก็ต้องรอลุ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2026 ส่วนเจนปัจจุบันคาดว่าน่าจะมีการปรับโฉมเล็กน้อยในช่วงปลายปีนี้ เพื่อที่จะให้ตัวรถยังสามารถขายได้อีกปีถึง 2 ปี ส่วนใครที่รอเจนใหม่ก็รออีกประมาณปีถึง 2 ปีได้เลยนะครับสำหรับ Navara อาจจะมาในช่วงครึ่งปีหลังส่วนไทยนะสำหรับกระบะ PHEV ก็ต้องรอลุ้นว่ากฎหมายในบ้านเราจะบังคับตอนไหนกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถกระบะ PHEV ในบ้านเราครับผมหลายแฟนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Navara Generation ใหม่มาช้า หรือว่าจะมาตอนที่ตลาดวายเหมือนเดิมลองคอมเมนต์กันนะครับใต้คลิปนี้เลย ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ